สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา FC ช่องตั๋งตุ๊ดตุ๊ด channel จ้า ก็จะเห็นแล้วเนาะ ตั้งแต่ต้นคลิป ก็คือรีวิวต้นมะละกอ ต้นมะละกอที่เราต้นสูง มะละกอต้นสูงกินลำบาก ตัดกลางต้นแล้วเลี้ยงยอดใหม่นะฮะ วิธีการตัดเลยกลางต้นแบบนี้เลย เพราะต้นมันสูงไง ปกติต้นมันสูงไปถึงนู่นเลยแหละ นู่น เท่ากับต้นยาง เกือบเท่าต้นยาง กินลำบาก ลูกก็ออกน้อย ก็เลยตัด พอเราตัดเสร็จแล้วหาอะไรครอบ ตรงแผลข้างบนนี้นะฮะ อย่าให้น้ำฝนเข้าหรือว่าอย่าให้แมลงเข้าไปกัดเข้าไปกินมันอะเห็นไหม 1 อาทิตย์ เริ่มแตกยอดแล้ว ทำแบบนี้เลย ตัวนี้ก็คือต้นที่แบบว่ามันออกลูกแล้ว ที่เราตัด ต้นมันสูงเนาะ ต้นมันสูงเราก็ตัดกลางต้น ตัดกลางต้นแล้วเราก็ปล่อยให้มันแตกกิ่ง ทิ้งไว้สามกิ่ง เนี่ย ตัวนี้ออกลูกแล้ว เห็นไหม มันจะกินง่ายไงคราวนี้น่ะ เห็นปะ ชัดไหม สะท้อนแสงนิดนึง ไปเดี๋ยวเราจะตัดภาพไปดูตรงเนี่ย แตกกิ่งสามกิ่งอะหน้าบ้านอะ ไปดูกันเนี่ย เห็นไหม ต้นนี้ หน้าบ้านเลยกำลังสวย เนี่ยกำลังแตกดอกแล้วนะเนี่ย แตกดอกแล้วด้วย เห็นดอกไหม เนี่ยดอกนาง เดี๋ยวก็ได้กินลูกแล้ว มีทุเรียนด้วยนะ ต้นทุเรียน ต้นทุเรียน เพิ่งเลี้ยงไว้ได้ 1 เดือนเนี่ย ทุเรียน แต่ใครรู้บ้างอะต้นมะนาวน่ะ ไม่ออกลูกเลยเนี่ย 3 ปีแล้ว ใบกรูด โดนหนอนด้วงกิน ไม่รู้วิธีแก้เลยอะเนี่ย เพาะพันธุ์ต้นทุเรียน ใช้เม็ดมันปลูกนะ โอเค ทำคลิปให้ FC ท่านหนึ่งดู เพราะว่าเขาเข้ามาถาม เพราะว่าบ้านเขาก็มีต้นมะละกอเหมือนกัน ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามอีกรอบ ยินดีค่ะ ถ้าเกิดว่าทุกคนชอบคลิปแนวนี้ก็จะได้ทำออกมาบ่อยๆ โอเค แค่นี้แหละ ไปละ บ๊ายบาย ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์อย่างสุภาพ บ๊ายบาย